เอ้ยไอออตินใช่ป่ะที่แม็ก
ไปแล้วผมมา
เออใช่ใช่
นี่ผมไปรับ
เคสตามตามเลยตามเลย
เป็นสอนอด้วยเออเอ้ยสวัสดีผมหน่อยครับ
มินิครับมินิครับ
เฮ้ยคุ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 ย
ผมครับผมเองครับผม วันนี้ผมอยู่กับเอ่อผบที่ตึงที่สุดในตลอนะครับผม
เฮ้ยติด
ครับผม
ชิป
เออเรียกชื่อผมหน่อยได้ไหมครับคุณ
เออเรียกเรียกชื่อพี่ชาย
ซิงเกิล
ปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวปล่อยปล่อยเอ้ยเออเคสนี้ผมผมคันเดียวน่าจะไหวครับเคสนี้ เออคุณหนูอาตินครับคุณเคยลำบากเปล่าเปล่าครับเนี่ย
ไม่เคยนะทำไม
คุณขับรถไม่เป็นไหมดูดิดูคุณเนี่ย
มีใครมารับผมได้มั่ง
ชนหมดเลยไม่สนใจใช่ไหมอันนี้คือไล่ออกนอกเมืองไปแล้วเหรอครับเนี่ย เบา
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับผม เฮ้ย บอยผมรับแล้วนะผมรับผมรับแล้วครับผมรับแล้วครับ
เฮ้ยเขารับเคสนี้อยู่ไอ้โง่
อ่า
มารับผมคนหนึ่งดีใช่ไหม
ไอ้หยอยเคสหลังไม่มีใครรับเลยนะเว้ย
เออเอาเคสนี้ก่อนเนี่ย
เพราะผมไม่แน่ใจนะครับ
ผมเองผมเอง
รถเชี่ยอะไรเนี่ย แตก หน้าซ้ายแตกครับผม
ไปเก็บรถก่อนมา
โอเคปล่อยปล่อยปล่อย
หมดยัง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 
ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจครับ ดูดูให้หน่อยครับ แต่ผมยิงไปเยอะอยู่อะ
เรือเรือเรือหลังขวาเรือหลังขวาผม
เออ
รถของใกล้พังแล้วนะครับผมจากขอบอเสกนะ เออหน้าซ้ายแตกครับผม แตกหมด
ปั๊มเลยไหม
เรือหลังขวาเรือหลังขวา
เรือเรือหลังขวา
ขวา
เรือหลังขวาเรือหลังขวา
ชิดขวาไปเลย
นี่มันแม่นหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
เออไม่อยู่แล้วนะครับผมมีอะไร
เอ้ยผมอะไรโอ้โหผมชี้แค่
ขวาแตกครับขวาแตกจากเสกรักไฟยิงเองครับ
แตก
ขวาแตกครับ
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับรอบทรอบทนะรอบทนะ
เฮ้ยเอ้ยเราบทเราบทลืมลืมลืมมะ
บทบี้บึ้มบ้อมซัมเบ้อะไรเงี้ยว่ะครับผม
รอบทครับรอบทครับ เฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ใจเย็นครับคุณ
เออเรามาชวนลงทะเล
เขาเออเขา
ทะเลเฉยเลย
ให้เราชนลงทะเลแล้ว
อยู่ดีก็ลิ้นพัน
ครับครับ
ลงครับผมลงครับผมลงนะ
เบ้
ไม่ลงเจ็บนะไม่ลงเจ็บนะ
ลงครับ
โอ้โหคอมเลยโอ้ยโอ้ย
คุณเตะลงแล้ว
ทำไร
อ่าลงครับเอออ่าเออ อย่าหนีครับอย่าหนีนะ ยิงหน่อยครับยิงหน่อย
ผมเนี่ยผมขับตามดูเลยเนี่ยจ้องตาไม่กระพริบเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยครับผม
ยิงไม่ได้ครับอยู่บนรถยิงไม่ได้ครับเนี่ยเขาวนกลับมาที่เดิมนะ
ว้าวครับว้าวครับว้าวครับ
สองได้ไหมครับ
นี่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 เอ้ยแล้วอีกคนหนึ่งวิ่งหนีเขามีสองคน
เขามีสองคนช่วยไล่ช่วยไล่ดิ ไอ้เยอะไม่โดนน้อง
คนนี้ผมเอง
ไอ้เหี้ยไม่โดนเลยวะเฮ้ยไม่โดนเลย
ใช้ลูกซองได้ไหมครับ
คิดแม่
ไม่ได้ครับไม่ได้
อะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย แม่งใจจะเกินไปนะ
เลเซอร์ก็สั้นเหลือเกิน
กูยิงโง่เองหรือเปล่าวะ
โอ้โห เออยิงไม่เป็นหรือเปล่า
ฮะ
โหไม่ยิงยิงโดนนะแต่มันไม่ถึง
จริงครับจริงครับอันนี้นี่จริง
ได้อะไรคนจับได้ยังครับ
ยังครับ
ได้อยู่แล้วครับผมใครครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
ขอ
ไหนบอกยศไหนคุณคุณเสกคุณบอกยศผมไปดิ
ผม ยศผบจรนะครับผม เอ่อส่วนจังหวัดของราชบุรีเอ้ยไม่ใช่ครับผมโทษทีเฮ้ยคนไปไหนวะเฮ้ย
นี่
หายไปแล้ว
ขอ ดูดิ ดูดิดูดิ
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนวะ
เฮ้ยนี่คุณแค่ไล่วิ่งไล่จับวนรอบบ้านคนหนึ่งนี่คุณทำไม่ได้เหรอ
เอ้ยมันหายไปไหนอะอีกคนนึงอะ
งั้นเดี๋ยวผมยึดรถก่อนนะ
ยึดรถแล้วยึดรถแล้ว ไอ้ที่ผมพลาดเหรอวะเนี่ยฮะ
เบื่อ
คนอย่างกูเคยพลาดเหรอวะเออใช่กูเคยพลาดบ่อยด้วยเอ้ยผมเจอละ
ไปแล้ว
ผมเอาหนักด้วยแค่นั้นแหละหนีด้วยหนีหนีหนักขนาดเนี้ย
เหลือนะมั้ง
ไม่โดนเลยวะ
เออคุณเสกนี่คุณยิงเป็นหรือเปล่าครับ
เอ้ยไอ้ที่มันไม่โดนจริงด้วยโปรเปล่าวะ
โปเฉยโปโป้วะ
ไอ้ที่ไม่โดน โดนโดนไอ้เหี้ยมานี่
ยึดแล้วครับยึดแล้วครับ
ค้างอะไรโอ้คอมค้าง
เอาแล้วว่าไงอีกคนครับจับได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะครับกำลังนำไปสนแล้วนะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้เลย
เดี๋ยวฝากฝากแท็กด้วยนะครับ
ครับผมชื่ออะไรครับ
ชื่อยีนครับ
ครับผมไอ้กยี
ปากปากเหม็นนะเปล่า
เจอกันบ่อยเหลือเกิน
ปากเหม็นว่าเออ
อ่าผมจับหนักด้วยผมปรับคูณร้อยแค่นั้นแหละครับ
เฮ้ย
ผมปรับคูณร้อยแค่นั้นแหละครับตึงด้วย
เอ้ย
เล่นกับใครไม่เล่นวิ่งหนีด้วยแค่นั้นแหละ
ปัญญาอ่อนครับไหวหรือเปล่า
โอ้ถ้าตำรวจไม่มี taser นะไม่ได้กินผมหรอก
ครับผม
เฮ้ยตำรวจอีกคนนึงนี่ใครครับเนี่ยขับ ไอ แปด มินิเนี่ย ใคร
เจงครับผบเจงครับผมเจงครับ
ใคร
โอ้โหปากเหม็นอยู่เลยครับเนี่ย
เฮ้ยใจใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
ครับผม อย่าให้ผมต้องโมโหนะ
ไอ้หยอยไอ้หยอยไอ้หยอย
เอาตัวขึ้นเสียง
ไอ้หยอยอยู่ไหนหยอยมาดิ
สนอ
เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูกลับกับใครอะ
ไอ้เหี้ยยีดเนี่ยกะยี
โลโลครับโลครับคุณกายีอยู่ไหนครับ
ว่าไงครับ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนผมได้ตัวละ
เอาเอาเอาตอนโอ้โหกำลังจะกลับสนอแล้วครับตอนนี้อยู่นะฮะ
อ๋ออยู่ที่เดิมครับผมมาเลยมาเลยมารับผมเลย
ครับสักแป๊บนึง
ครับ
มาเลยมาเลยไม่ไม่คุณคุณยึดรถเขาแล้วใช่ไหม
ครับยืนแล้วครับ
ครับผม
ทำไมเอ็กคอร์ดออกมาไม่ได้ เอ้าตายนี่หว่า
กลับได้
เอ่อเขาน่าจะเป็นลมแดดตายนะเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนมาครับมาครับ
ให้ไปรับไหม
โหลครับคุณกายีมารับผมหน่อยครับผม
ฮัลโหลครับ ครับได้ครับ
ผมผมผมบอกคำไหนคือฟังรู้เรื่องนะไม่ต้องให้ผมใช้นิสัยเก่านะ
เย็ด
คำเดียวรู้เรื่องนะครับผม
โอเคครับโอเคครับผม
ครับผมคุณก็รู้ว่าผมเป็นผบด้วยแค่นั้นแหละ
สวัสดีนะครับ
เป็นปุยมุ้ย
ฮะ มารับผมยังครับยายผมรอนานนะ
ฮะ โอ้ยโอ้ยขอโทษครับ
ครับผม
พอดีแบบผมพาสาวด้วยอะไรเงี้ย
เฮ้ยมึงมึงมึงอะเร็วๆฮะ ผมรอนานนะ เหม็นเหม็น
เอ่อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เหม็นจักรแล้มันด้วยนะเหม็นจักรแล้มันด้วยเนี่ย
ครับ
จักรแล้คนนี้ไม่ค่อยอาบน้ำด้วยเนี่ย
ผมเปิดบ่อเรียกเลยอะ เสียงบ่อไหมครับ
โอเคครับผมเจอละ
ยังไม่เจอหมอครับ
ไปครับอ่าอ่าคุณเอาคุณลงคุณลงได้ไหมเดี๋ยวผมขับเองคุณลงคุณลง
เขาตายอยู่เออเขาสลบอยู่เนี่ย
เอ้พบคิดหนักอยู่ มัน
จบสายไฟครับ
คิดเรทกูสี่ร้อยกูเอาเก้าร้อยอันมันทั้งหมดสามแสนหกใช่เวลามันจะขอ
ลวนลามผมวะเนี่ย
เออ
สามเจ็ด กูก็บอก
โอ้
สามถ้าเอาสามเจ็ด
เหี้ย
ถ้าเอาสามเจ็ดกูขอเก้าร้อยยี่สิบห้า
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากนะครับตอนเรา
เออ
มันสามเจ็ดพอดีอย่างน้อยยี่สิบอันก็เอาไปให้ออมมาซะมันยังมันขาดอยู่นี่
ที่ยังรับ เออ
เออ
อะไรวะอะไรวะมาวินได้ เอฟ พี เขียวยัง
ยังยังต่อรองอยู่
ไอ้โดนก้นผมอะ
เฮ้ยรถคุณก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย
เออเดี๋ยวผมเรียกหมอให้นะ
อันนี้มันเงียบไปแล้ว
ธรรมดาครับ รถหน่วยงาน
เออจะปากเหม็นไปหน่อย
เหม่อมอเหม่อมอยลอยฟ้าอะไรเว้ย
เออเออ
อย่าอย่าครับ
สวัสดีครับเมื่อเช้าลืมแปรงฟัน
รู้อยู่ครับปาก
ถ้าได้เขียวมาก็ได้ตีสามชุดไอ้หยอยเช็คของในตู้ที่มีตีพอสามชุดเปล่า
อ๋อ แต่ผมว่าได้กินอะไรเหม็นๆนะแบบเหมือนมีคนตดอะ
แท็กสีม่วงครับ
เดี๋ยวดูให้
เออผมขี้แตก
เออเออ
มาช่วยผมหน่อยแท็กสีม่วง
ครับเลย
อ๋อ ผมว่าละ ได้กินอะไร
ครับผม
กินตุตุอะ
เฮ้ยผมผมเป็นผบนะพูดจาผมดีๆหน่อย
เฮ้ยใครก็ได้มาทำเคสนี้ผม
ขอแล้วครับ
ครับครับครับผ
ฝากหน่อย
บครับครับผบรองผบติน
ได้ได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
ครับผม
กูปิ้นสนับ
ครับผมไปเลยครับ
ผมฝากเขา
มีแล้วใช่ปะ
พอดีเขาดื้อไปหน่อยเขามองหน้าผมบนรถอะไรเงี้ยผมกระทืบเขาตายผมไปไว้บนสอนอนะ
โอ้ยเกินเกินไปครับเกินไปครับ
ใจเย็นครับผมใจเย็นครับพี่โหพี่เดินแรงพี่เดิน
ครับผม
กู
เขา
แรงแกง
กูปิ้
ก็กลัว
เปรี้ยวนะ
นเราได้
กลัว
เนี่ย
ครบหมดแล้วเนาะ
ฉี่ราดแล้วครับ
ผมบอกนะ
ไม่ได้ยินที่อะไรเลยแม่งเสียงแย่งกันพูดด้วย
บูปิ้นบูปิ้นเราขาดแค่ไม้พี่บอลอย่างเดียวใช่ปะ
เออ ใช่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 
เดินแรงแกงเปรี้ยวนะเนี่ยพี่ออสติน
ครับผมอย่ามองหน้าเยอะครับผมไม่ค่อยชอบนะ
เฮ้ยขับให้มันดีได้ไหมครับ
โทษทีครับโทษทีครับเอ้ยเดี๋ยว
ผม ผมกระทืบบอดอะแล้วผมไว้ที่สอนออะไว้ข้างในอะฝากด้วย
ผบนะ ขอบคุณมากครับผม
ครับผม
แท็กผมด้วยนะ
โอ้ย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 ใจเย็นครับ
คุณนี่คุณนี่โดนหนักนะโดนหนักนะหนีผมด้วย
โดนหนักทำไมครับ
เขาเขาตายเหรอครับ
หนีรองผบ
โดนหนักทำไมครับ
ใช่ข้างในเขาตายข้างในเขาตายผม
หนีผบ ตลแล้วก็
เอ้าผมนึกว่าเป็นผบไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับผม
ผมนึกว่าคุณเป็นผบไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ค่อยชอบไงเขาแบบมองบ่อยอะ
ผมเป็นรองผบ
หันชอบหันมาอะไรเงี้ยผมก็
เอ้าแต่ทรงคุณได้นะ
อ่าผมขอ
เลยสอนอะไรที
ผมนึกว่า
อนุญาตค้นตัวนะครับผม
โอ้ยเกินไปครับ
ครับผม
ลำบากหมอ
ผมนึกว่าคุณเป็นผบซะอีกทรงคุณมันได้อะ
ผมไม่สนใจครับ ผมยศใหญ่อยู่แล้ว
เอางี้ดีกว่าสามพันเรื่องจบเอาวะ
โอ้ย
ได้
หมอทายวานปืนครับผม
สามพันเรื่องจบเอาไหมครับ
ได้ใส่บินมาเลย
ไอ้ยี่นี่ตำรวจดำ
โอ้ครับสามพันเรื่องจบเอาปะ
แล้วเบิกรถเหรอครับ
ได้
เงินสดด้วยนะ
ได้ครับผมตามมาเลยครับ
โหลครับสามพันเรื่องจบเอาไหม
ได้ยินผมไหมเนี่ยได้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 
มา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  เอ้ยผมผมเจอคุณแป๊บเดียวนะกิฟกิฟกิฟเงินสดมานะ สามพันเรื่องจบ
กิฟกิฟปูนด้วยปูนของดำอะไรกิฟมาเลย
กิฟเอ้ย ปูนปูนคุณ
ใส่บินให้ผมได้เปล่าใส่บินปุ๊บจ่ายเลย
ของกันดำกิฟมา
ได้ได้ครับได้ครับได้ รู้เรื่องนะรู้เรื่องนะคุยรู้รู้แค่สองคนเนี่ย
เย้ดูเรื่องข้าวต้มเครื่องหรือเปล่า
อ่ะ
เฮ้ย
รู้เรื่องข้าวต้มป่าแน่แค่นั้นแหละ
เอ้ยอย่าพูดอีกกำลังหิว
คุณอย่าหนีผม
เฮ้ยแล้วไอ้ผบนี่
ผมให้ครับปรับคุณสามพันเลยนะ
คุณนี่ยังไงครับผบนี่คุณนี่เหม่อบ่อยนะ
โอ้ให้ผม
งานการไม่ค่อยเอาแล้ว
มือบ่อย
โอเคครับโอเคโอเค
หรือยังไงครับ
ดีใจปะเนี่ย
แล้วแล้วคุณจ่ายเลยนะ
มือบ่อยมากกูคุยกันมันมันเงียบอีกแล้วน่ะเงียบไปเกือบสิบนาทีแล้วน่ะ
เธอ เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะผมใส่บิลละแล้วเดี๋ยวผมเจอคุณแป๊บเดียวพอโอเคปะ
นะครับ
มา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 รู้กันรู้กันของแบบนี้คุยกันได้ครับผมผมคนไทยด้วยกัน
ใช่แล้วถูกต้อง
ครับผม
ตำรวจเร็ว
จ่ายยังเองอะฮะ
เอาแล้วผมจะจ่ายได้ไหมเนี่ยมันกด เอฟ เจ็ด ไม่ได้
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึง ผมไว้ใจคุณมากนะครับแค่นั้นแหละ
ได้ครับ
อ่ะจ่ายด้วย ขอบคุณมากเอ้ยจ่ายสามร้อย
สามร้อยสามร้อยตรงไหน
ก็มึงใส่บินในควาย
เอ้ยเอ้ยสามพันนี่มาครับผมขอบคุณมากครับผมงั้นผมเจอไว้นะเจอไว้นะ
มันหักสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยกูเจอกูเจอ
ขอขอนิดนิดได้ไหมครับขอนิดนิดนิดเดียว ได้ยินปะขอนิดเดียว
อืม รถนี้ ไป
มาช่วยไล่หน่อยครับผมรอไม่ไหวแล้วเฮ้ย
คุณไปยังอ่ะเอ้า เฮ้ยไอ้หยอยไอ้หยอยทำไมมันติดวะ
แตก
โอ้แล้วคุณตำรวจผมทำไมอยู่อยู่นี่
อะไรนะ
ขวาหลังแตก
ผมไม่
เอ้าทำไมมันติดคุณอ่ะ
เอ้า
ไอ้หยอยทำไมมันทำไมทำไมตัวมันไม่ยอมไปนู่นวะ
ผมกำลังจะ นี่ป่ะคุณตำรวจเอาผมมานี่ทำไมเนี่ย
มารอแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เอ้ยทำไมตัวคุณมันไม่ยอมไปอ่ะ
ห้าร้อยยี่สิบห้าอันสามร้อยเจ็ดสิบเคโอเค
อะไรไม่รู้ผมจะรู้เนี่ย
ฮะ
หลังแตกหมด
โอเคนะ
ไปแล้วไปแล้วตัวมันไปแล้วเอ้ยตัวมันยังไม่ไป
หน้าซ้ายแตก
เอ้ยทำไมตัวคุณเป็นงี้วะ
ผมคนเดียวเสียวทั้งซอยครับ จี ที โอ อะไรเงี้ย
ให้คุณแจ้ไมค์ก่อน
แตกหมด
ผมปรับคุณแป๊บเดียวเอง
จี ทีโอแตกหมด
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยพวกมึงสรรเสริญกูดิ
เรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
เอาผม
เจอใหม่นะครับ
ครับผมผมไม่ค่อยอยากแอคเท่าไหร่นะ
ไอ้ที่มันเป็นอะไรกับมันวะ
เอาเอาผมไปใส่คุกข้างล่างก็ได้คุณตำรวจ
เออผมว่างั้นเลยไปไอ้เหี้ยแม่งเบื่อแล้วนะ คุณเดินออกเลยไหม
เดี๋ยวผมเดินเข้าคุกเอง
เก่าเลยไหมนะ <laughs> เดินออกเลยไหมไปนึงไปนึงไปนึงผมผมลองเจอใหม่
จี ที โอ แตกหมด
เอ้ยมันไปแล้ว
มึงเอาไง
มันไปแล้วโอเค
โอ้ม
แค่นั้นแหละเออวันนี้ผมก็ได้มาแล้วหย่อยหย่อยหย่อยแบ่งแบ่งปะได้มาสามพันเองไอ้เหี้ย
แบ่งดี แบ่งดีครับผม
ที่นี่บื้อใช่ไหมไอ้หยอยอยู่ไหน
กูไล่ จี ที โอ จี ที โอ แตกหมดแล้ว
เดี๋ยวผมตามไปด้วยเดี๋ยวผมตามไปนะ ได้มาละเคสหนึ่งนะครับ วันนี้จากไอ้เสกหัวหัวก็
ครับผมขออนุญาต จับคุณนะ
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่ามอง
เฮ้ยใครมาทีหลังยึดรถให้หน่อยครับ
อย่ามองหน้าผมครับ
โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
มีอะไรก็ทักดีมาแล้วกันนะผมพับจอแป๊บนึง
อ่าอันนี้ น่าจะ ช่วยไม่ทันแล้วนะเพราะว่าผมจับไปแล้ว
คุยกับพับจอแป๊บ
ผม
ได้เขียนขอครึ่งชั่วโมงเขียนเสร็จ
เฮ้ยคุณเสกมายึดรถให้ผมหน่อย
ได้ครับผมได้ครับผมผมกำลังไปนะแป๊บเดียวอยู่แล้ว
เร็วแล้ว
ไปอยู่แล้วแล้วคุณอยู่ตรงไหนครับ
ผม
อยู่ตรง
รับเคสให้แล้วนะ
เอ่อสี่แยกบางโพครับ
อ๋อแถวๆนี่ป่ะครับอ่า อ่าตรงไหนไม่แน่ใจ
ตรงนี้ครับ
รถชน
ไม่ไหวแล้ว
ผมยึดรถเองคุณ
เออยึดยึดได้เลยครับผม
ทำไมรถผมยับจังอ่ะ
รถเป็นรถหรือกระดาษครับ
กูเป็นลูกค้ารายใหญ่ไอ้หยอย
เลย อ๋อฮะ
เออลูกค้ารายใหญ่
มันบอกว่าเดี๋ยวจะเอามาส่งถึงที่เลยอ่ะ
เย็ด ก็เงินเยอะขนาดนั้น
แกงเลียงแล้วล่ะ
ก็เงินผมมันหนาครับ
ฮึบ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  เจ็บช้ำเจียนตาย